ยอดขายกระบะรถยนต์ในไทยปี 2568 Toyota Hilux Revo ยังยืนหนึ่งแม้ว่าขายมาแล้วครบ 10 ปีทั้งตัว GR และรุ่นมาตรฐาน ส่วนที่น่าสนใจเป็นอันดับ 3 ที่ขับเคี่ยวกันอย่างเมามันทั้ง Ford Ranger และ Triton ก็ถือว่าตอนนี้ Triton ตั้งแต่เปิดศักราชใหม่มาขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 แทนที่ Ford Ranger แม้ว่ายอดห่างจะไม่กี่คันแค่หลักสิบแต่ถือว่าเป็นการพัฒนามากสำหรับ Triton ที่ทำยอดขายในไทยได้ดี ตั้งแต่ปี 2024 จนมาถึงปี 2025 เปิดหัวศักราชใหม่ Triton ก็ยังขึ้นมาเป็นเบอร์ 3 แซง Ford Ranger ขึ้นมาแม้ว่ายอดขายจะห่างกันแค่หลักสิบแต่สิ่งที่น่าสนใจนับจากนี้ก็คือ Hilux หากมาช้ากว่านี้ ตลาดกระบะขนาด 1 ตันในไทยรวมไปถึงกระบะสมรรถนะสูงน่าจะทำให้ส่วนแบ่งในตลาดโดนแย่งไปทั้งรถ EV ทั้งรถน้ำมันด้วยกันเอง ซึ่งตอนนี้ Ford ก็ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ที่ออสเตรเลียอย่าง Ranger Super Duty กระบะที่สามารถลากได้มากถึง 8 ตัน และบรรทุกได้มากถึง 4.5 ตัน Toyota จะปรับกลยุทธ์ยังไงวันนี้เรามาพูดคุยกันกับ Hilux เจนใหม่ หากมาช้ากว่านี้จะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าตลาดในเมืองไทย หลังจากมีการปล่อยภาพ spy shot ออกมา แล้วก็มีรถหลุดวิ่งทดสอบออกมา ซึ่งดีไซน์แน่นอนว่ามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนทั้งด้านหน้าและด้านท้าย ส่วนหัวเก๋งที่หลายคนคาดการณ์ว่าจะมีการปรับเปลี่ยนให้มีภายในที่กว้างขึ้นกว่าเดิม ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าจับตามองแต่ก็ถือว่าน่าเสียดายที่หลายๆสื่อก็ลงความเห็นว่าหัวเก๋งหรือว่าภายในห้องโดยสารยังจะมีขนาดความกว้างเท่าเดิม แต่ตัวรถจะยาวขึ้นแล้วก็ดีไซน์ภายนอกจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้มีเส้นสายที่เด่นชัดแล้วก็คมขึ้น ส่วนที่เราเห็นก็คือดิสเบรกก็จะมีมาให้ 4 ล้อ ภายในจะถอดแบบมาจากรุ่นพี่อย่างกระบะทาโคม่าจะได้ความดุดัน แต่จะมากน้อยแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามหน้าจอตรงกลางรวมไปถึงหน้าจอเรือนไมล์มีการปรับเปลี่ยนใหม่แน่นอน รวมถึงระบบความปลอดภัยไม่จะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold กล้องรอบคัน แล้วก็ ADAS นี่ครับดิสเบรกเขาจะมีมาให้ 4 ล้อ แต่จะมีตั้งแต่รุ่น standard หรือว่ารุ่นเริ่มต้น หรือจะให้เฉพาะรุ่นท็อปสุด แต่ที่ไทยต้องรอลุ้นว่าเราจะได้ออปชันนี้ไหมนะครับ นี่ก็เป็นภาพนะจาก Headlight Mark นะก็เป็นภาพล้อนะครับด้านหลังนะที่มีดิสเบรกอยู่ด้านหลังนะครับ แต่โช้คนะก็ยังอยู่ด้านในนะครับ ไม่ได้เอาออกมาด้านนอกเหมือนกับตัว GR ส่วนที่น่าสนใจก็คือกระบะ GR นะครับมีข่าวว่าจะมีการเพิ่มในส่วนของรถในปีนี้นะรุ่น Minor Change นะครับจะมีการเพิ่มในส่วนของสี แล้วก็ใส่ชุดแต่งให้ดูดุดันมากขึ้นกว่าเดิมนะอาจจะมีการเซตช่วงล่างใหม่นะครับแต่ช่วงล่างอันเดิมของเขาก็ถือว่ามีการนะต่อยอดเพิ่มเติมมาจาก Hilux Revo ในบ้านเรานะครับมีการขยายฐานล้อนะให้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็รับรองการบรรทุกนะได้ 1 ตันนะครับอย่างที่เห็นในตอนนี้นะก็มีการทดสอบนะครับซึ่ง Hilux นะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่ขายทั้งที่ไทยออสเตรเลีย แล้วก็แอฟริกานะครับรวมไปถึงยังตลาดอเมริกาใต้นะครับที่มีกระบะ Hilux ใช้นะครับถือว่าบ้านเราก็เป็นฐานผลิตหลักนะที่ทำรุ่นนี้ออกมานะรวมไปถึงรุ่นใหม่ที่จะออกมานี้นะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่านะอาจจะมีการ minor change ในส่วนของตัวรถใหม่อีกหนึ่งรอบก่อนที่จะมีการ model change นะในชื่อ Travo ตามที่เขาจดสิทธิบัตรนะครับขุมพลังนะยังจะเป็นขุมพลังเดิมนะตระกูล 1GD นะ 2.4 แล้วก็ 2.8 ลิตรนะครับมีข่าวมาว่าจะมีการปรับจูนสำหรับเครื่องยนต์ 2.4 ให้มีพละกำลังเทียบเท่ากับ Dmax 2.2 Max Force นะครับเพราะว่าคู่แข่งหลักในไทยก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับรวมไปถึงตลาดที่ออสเตรเลีย แล้วก็ทางอินโดนะยอดขายที่อินโดนะครับก็เบียดกับ Mitsubishi Triton เลยนะครับ Mitsubishi Triton ก็ไม่ธรรมดานะครับมาแรงเลยในปีนี้นะเปิดหัวมานะก็แซงทั้ง Ford Ranger แล้วก็ขึ้นมาอยู่ที่เบอร์ 3 นะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมานะครับนี่ดีไซน์ตัวรถนะอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับหลายคนอาจจะอยากจะเห็นหน้าตาแบบชัดๆ แล้วว่าจะออกมาสวยโดนใจมากแค่ไหนนะครับแต่สิ่งที่หลายคนกังวลก็คือราคานะหากใส่ออปชั่นมาเต็มเหมือนกับค่ายคู่แข่งนะครับแน่นอนว่าราคาน่าจะกระโดดจากนะครับรุ่นที่จำหน่ายในโฉมปัจจุบันไปมากน้อยแค่ไหนนั้นต้องรอติดตามนะครับ เพราะว่ารุ่นปัจจุบันของเขาก็ถือว่ามีราคาที่สูงกว่ารุ่นที่เป็นคู่แข่งนะครับยังมีกระบะจีนนะ EV เข้ามาทำตลาดในบ้านเราอีกนะทั้งดีไซน์ออปชั่นนะครับราคาทำได้ดีเลยนะครับต้องรอดูว่า Toyota เจนใหม่นะครับจะใส่เครื่องยนต์ไฮบริดมาจำหน่ายในไทยไหมที่แอฟริกามีแล้วนะสำหรับไฮบริดนะ 2.8 ลิตรนะครับที่ออสเตรเลียก็มีทั้งตัว Revo นะ Hilux แล้วก็ตัว Fortuner นะครับ Fortuner นะก็มีข่าวว่าบ้านเรานะน่าจะได้เปิดตัวรุ่นใหม่ New Fortuner นะก็คือตัวที่ Wide Body นะครับมีการใส่ในส่วนของชุดแต่งมาให้นะครับก็เพิ่มนะความสวยงามความดุดันนะครับตัว GR ก็เป็นที่น่าสนใจนะน่าจะมีการเปิดตัวในเร็วๆนี้นะสำหรับตัวใหม่สำหรับ GR นะครับก็มีการเพิ่มในส่วนของชุดแต่งใหม่นะครับคิ้วล้อนะส่วนดีไซน์ด้านหน้าจะมีการปรับเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามนะครับขุมพลังนะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะน่าจะมีการปรับจูนนะครับให้มีพละกำลังเทียบเท่ากับ Max Force 2.2 นะครับนี่เป็นภาพ render นะที่นำมาให้กับแฟนๆได้รับชมนะดีไซน์นะครับอาจจะไม่ได้ออกมาแบบนี้ 100%นะครับแต่ก็มีความคล้ายคลึงนะกับรุ่นเดิมอยู่นะแต่เขาบอกว่ามีกลิ่นไอของกระบะ Tacoma นะครับจะได้มามากน้อยแค่ไหนนะครับต้องรอติดตามแล้วก็มีการจดสิทธิบัตรนะ Tacoma ในไทยด้วยไม่แน่นะเพราะว่า Ford เขามาทุกขุมพลังนะครับ Super Duty แรงนะเครื่องยนต์ V6 250 แรงม้า 600 นิวตันเมตร เครื่องยนต์ 3.0 ลิตรดีเซลนะครับพี่โตของเราจะเล่นด้วยไหมตลาดนี้ต้องรอดูนะครับแต่ก็ไม่แน่เพราะว่า Raptor มา GR ก็เข้ามาด้วย Super Duty เข้านะไม่แน่จะได้เห็น Tacoma หรือเป็น Tundra โตโยต้าอาจจะนำ2รุ่นนี้เข้ามาจำหน่ายในไทย แฟนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงหากโตโยต้านำทั้ง Tacoma Tundra และเปิดตัว Hilux Travo ที่จดสิทธิบัตรในบ้านเราไปนั้นในชื่อนี้แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงหากใส่ออปชั่นและดีไซน์ออกมาโดนใจราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่ และถ้าไม่ใส่ออปชั่นมาให้ราคาเท่าเดิมคิดว่ายอดจำหน่ายจะสู้กับ คู่แข่งแล้วก็รถ EV ได้หรือไม่ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะการเปิดตัวนะครับน่าจะอยู่ในช่วงปลายปี 2025 หรือไม่ก็เป็นช่วงต้นปี 2026 นะสำหรับกระบะ Hilux เจนใหม่นี้นะที่หลายคนก็เฝ้ารอนะทั้งที่ไทยที่ต่างประเทศนะครับถือว่าตอนนี้โตโยต้าก็ยังเป็นเบอร์หนึ่งงานมอเตอร์โชว์นะโดน EV นะครับยอดจองแซงนะครับโตโยต้าทำไปได้ 9,000 กว่าคัน ส่วนค่ายที่ทำได้เยอะกว่าก็เป็น BYD จากจีนนะครับเป็นรถไฟฟ้าเพิ่งมาเปิด ยอดจองในวันสุดท้ายนะก็แซงโตโยต้าขึ้นไปนะครับต้องรอดูยอดจดทะเบียนอีกทีนะว่าจะตรงตามที่จองหรือไม่แฟนๆมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันเลยนะครับใต้คลิปนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ